สบายดีจ้ามื้อนี้มาพบกับซองสาวลาวเซโนคือเก่าเนาะจ้ามื้อนี้สาวลาวเซโนสิพาพี่น้องมาเก็บแมงแคงจิกคือเก่าเนาะจ้าเนาะสิเก็บแมงแคงจิกกับผักบงมาให้สาวซุกเฮ็ดกินสู้กินเนาะจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งไปส้มกันเลยจ้านี่เราก็เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ โตโตโบใหญ่เนาะพี่น้องนี่ นี่จ้าแมงแคง อ๋อเห็นอีกแล้วตัวใหญ่มันนี่ มันอยู่ในใบผักบงเนาะนี่ นี่ นี่แล้วจ้าพี่น้องนี่ตัวใหญ่มันเนาะ ลูกมันค่ะมา นี่จ้าพี่น้องนี่เห็นอีกแล้วจ้านี่นี่นี่ แล้วก็ลูกมันนี่นี่นี่ นี่เร็วๆนี่ให้พี่น้องเบิ่งนี่ นี่ลูกมันไต่อยู่นี่เห็นปะ นี่เก็บเอาเลยเนาะจ้าเนาะนี่ นี่จ้านี่ใส่กระตุกเลย เพราะลูกมันไต่อยู่ เดี๋ยวนี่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  นี่นี่จ้านี่พี่น้องนี่ นี่ นี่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  นี่ เดี๋ยวนี่อ่านี่เต็มอยู่นี่นี่ นี่ ไปใช่ละเอ้ยพี่ ปืนออกมาอ๋อนี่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  นี่อยู่ใบนี่ เต็มเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่ เต็มเลยกู เดี๋ยวนี้ ถึงนี่จ้าอืมเต็มเลยมันสิไต่ออกแล้วพี่น้องนี่ เอาใส่ตุกเลยเลยเนาะ ไปเก็บกันต่อเลยจ้าพี่น้องเลยจะมาเบิ่ง น้ำกันเนาะ พาพี่น้องไปบุอันบุหาแมงอันนี้มาพวกมันจับเสือนี่พี่น้องนี่ อือเต็มเลย ทางนี้อีก นี่หลังวิ <laughs> จับเอาในเสือบัดนี้พี่น้องเลย อ่านี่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 มันจับ โอ้ยอยู่นี่ก็มีอุ้ยตกแล้ว นี่จ้า คักคักจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้มันแข็ง นี่นี่โน่ คุมนี้ก็ยังเอาบเบิดเลยสวย เพราะมันเก็บยากเนาะอ้อใจเสือมึงอีกโน่แขนมึงนี่ เออปลาตัวพี่น้อง นี่ตัวใหญ่มัน อือฮึ โอแม่นตัวนี้ นี่นี่นี่ อ้าตัวตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่จ้า นี่ ตัวใหญ่มันพี่น้องนี่ นี่นี่นี่ ป้าพี่น้องเบิ่งนี่ คักอลีอันนี้ค่ะผู้ ป้าตัว กำมาเลยเนาะพี่น้องเนาะผู้ อยู่เป็นปุ่มเป็นปุ่มเลยผู้คมมาคัก มันน้อยโพดเนาะ ป้าตัว นี่พี่น้อง เป็นจุ่มอยู่ ตอนนี้มันก็ยังบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะมันยังเป็นตัวน้อยอยู่ผู้ หลายอหลีผู้ มีตัวน้อยมันก็ต้องมีตัวใหญ่อันนี้น้องน้องน้องนี่ ปลาโต พี่น้องผู้ คักขนาดเลยผู้ ปลาขึ้นหลายแท้ อีกนี่ อ่าตัวใหญ่มันอยู่เทิงพี่ไดโน่ ที่พี่น้องนี่ นี่นี่ ตัวใหญ่มัน นี่จ้านี่ นี่ ว้าตัวใหญ่มันอยู่เทิงมัวแต่ก้มทั้งลุ่มเนาะจ้า โอ้ยบุเก็บเอาตัวใหญ่มันก่อน อืมปุ่มตัวใหญ่พี่น้อง เขาสิค่อยๆเนาะนี่ ว้าเบิ่งชาวลาวเซโนเก็บเอาก่อนเด้อ เก็บค่อยๆนะพี่น้องเนาะดิขนาดค่อยๆก็ยังตกเนาะนี่ นี่ นี่หาตัวนะ เอาเอาตัวหน่อยเอาไหม ใส่ละ เออ เอาเลยบ่ อืม ไปใส่ตัวใหญ่นะ มันจะอยู่แบบนี้แหละพี่น้อง นี่เราเห็นมัน จับเอาเลย มาวางนี่เองคักพี่น้องเอ้ยนี่ นี่เนาะแล้วก็วางนี่อีกนี่ เห็นบอลนี่พี่น้องนี่ นี่ อันนี้ตัวน้อยมันอ่ะนี่ แล้วก็วางนี่อีกนี่จ้านี่นี่นี่ เห็นบ่นอพี่น้องนี่ พี่น้องเอ้ยตัวน้อยมันอ่ะนี่ฮะ ป้าโคตรหลายเลย มาพออีกแล้วจ้าพี่น้องเอ้ยนี่ คักขนาดผู้ ขอตัวเก็บแป๊บเลยจ้าพี่น้อง ตอนนี้เขาก็เก็บเป็นแข้งมาได้แล้วเนาะทุกคนนี่ ป้าทุกคักก่อนพี่น้องเอ้ย บอกเลยหลายเนาะหลายกว่ามือนั้นอีกเนาะพี่น้องเนาะหลายกว่าคลิปก่อนคลิปนี้โคตรหลายนี่พี่น้องป้าทุกแม่คือสิดีใจแห้งเนาะนี่ ต่อไปเฮาสิไปเก็บผักบงไปลวกกินกับ แมงแคงเนาะพี่น้องเนาะไปเลยจ้า อืม อ๋อผักบงงามงามพี่น้องเอ้ย คนไทยเอิ้นผักบุ้งเนาะ คนลาวเอิ้นผักบง พี่น้อง อ่าต้องมีแต่ยอดอ่อนๆปุ๊ พี่น้องปุ๊ ผักอีหลีอันนี้ค่ะพี่น้องเลยปุ๊ ตอนนี้เราก็เก็บ ผักบุ้งมาได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะผักบงเนาะนี่ ป้าต้มแต่ยอดงามๆนี่พี่น้อง คักอหลีจ้าบัดนี้เราสิเอาอันผักบุ้งมาให้สาวซุกเฮ็ดกินกันเนาะจ้าไปเลยจ้า
สบายดี พี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้มาพบกับสาวสุกอีกแล้ว ในช่องสาวลาวเซโนเนาะมื้อนี้สาวสุกสิพามาอั่นมามาขั่วแมงแคงแมงแคงจิก แมงแคงจิกหลายๆเลย ขั่วแมงแคงจิกกับอัน กับลวกผักบงเนาะ ผักบงนาผักบงอยู่หนองสระบ้านเฮานี่แหละงามงามกาดกาดใหญ่ๆเลย เขียวงามยอดใหญ่ขนาดเลย ลวกเลย บ่หลายไปบ่นี่
ลงไปทันแล้ว มันเหลือจะมากิน
ยอดใหญ่งามขนาดเลยพี่น้อง
ผักธรรมชาติมาอยู่นาน
งามงาม ยอดตุ้ยๆ ก่อนเราสิลวกเราก็ใส่เกลือนำเนาะ ใส่เกลือเพื่อความแบบ
เหมือนอ่อน
ให้มันอ่อนให้มันนัวหั้นนะ ตอนนี้ผักเราก็สุกแล้วเนาะพี่น้อง ผักบงเราสุกพอดีแบบ เป็นตาแซ่บยังเขียวๆอยู่ พอดีสุกเป็นตาแซ่บเลยสุกแล้ว บัดนี้เราก็สิพากันมาคั่วแมงแคงจิกต่อเนาะ บัดนี้เราก็สิมาคั่วแมงแคงกันเลยเนาะ เราขั้นตอนแรกเราก็ต้องใส่น้ำมันก่อน เพื่อบ่ให้ไฟมัน ไหม้หม้อเนาะ ใส่น้ำมันหน่อยหนึ่ง แล้วเราก็เอาแมงแคงของเราลงไปคั่วเลย เราก็สิใส่ แป้งนัวหน่อยหนึ่ง เพิ่มความนัวให้มันแบบแซ่บกลมกล่อมเนาะ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง ซูมมาใส่ขั่วนี่เลย นี่ ขั่วไปเลย ขั่วจนมันสุกเนาะ ให้มันหอมกรอบ แมงแมงแคงจิกของเฮาตอนนี้ก็สุกแล้วเนาะพี่น้องเฮาไปกินกันเลย
สบายดี พี่น้องปองป่ายมากินข้าวงายกันเด้อครัวไม่แข็งเด้อ
มาพบกับยายวาอีกแล้วมื้อนี้
พบกันได้ว่ามากินข้าวงาย
เขาง่ายแล้วแหละพี่น้องนี่
เออ
ขั่วแมงแคงจิกสู่ยายวากินขั่ว
ขั่วแมงแคง
เด้อ
แมงแคงจิกกับอันลวกผักบงกับ ตำแจ่วมะเขือดิบเนาะ อันนี้ก็ คือก้อยหนังเหลือหนังอันเหลือจากอ้อมบอนเมื่อวานนี้
โอ้ยมันแข็ง แซ่บแซ่บยายว่ามักใช่ได้อันนี้ มักมันแข็งจิก
แมงแคงจิกหอมหอมเลย
หอมมัน
หอมกว่าแมงแคงตัวใหญ่นั่นอีก
อืม
อืม หอม สาวซุกหาก็เคยกินเทื่อแรกได้นี่มีแต่แม่เคยกินแมงแคงจิกนี่ ลองกินลองเบิ่ง หอมหอมว่ะ
แซ่บกว่ามันแข็งเฮา
อืม
มันแข็งใหญ่มันแข็งจิกโอ้ย มักกะแท้ กินกับลวกผักบงผักบงนี่แหละมันเป็นยา
ผักบงธรรมชาติมีวิตามินหลายเลยนี่ค่ะ ยอดตุ้ยๆงามๆ อันนี้ก็คืออันขั่วหน่อไม้จากสวนหลังบ้านเฮานี่แหละหน่อไม้เฮาเอามาต้มแล้วก็เอาไปคั่ว
มาเด้อจ้ากินข้าวง่ายนำกันข้าวเที่ยง
แซ่บๆเลย
ปลาทุกผักบงก็ยอดใหญ่แท้แซ่บ
เดินมา
อืม
น้องน้อยอยู่หน้าหมู่นี่
อืม
แม่มาบ้าน
น้องน้อยเพิ่นคาเผาหน้า คาเบิ่งหน้า ผมไปเข้ามาถ่ายคลิปหน้ามือ แม่เพิ่นเข้ามา อืม แซ่บๆเลยทุกคน ข้าวเที่ยงมื้อนี้
อันนี้ก้อยหนังจ้ะพี่น้อง
แมงแคงจิกหอมแซ่บ อืม
อยากนำละมาเด้อพี่น้องปองป่ายลูกหลาน อืมก้อยหนังก็แซ่บเนาะ
อืม อืมนี่คักบานนี่พี่น้อง ใส่คำเข่ารถเนี่ย
พี่น้องก็คือกินอยู่บ่มันแข็งจิก
กรอบๆหอมแซ่บ
มันเครื่องแบบ โตมันสีดำๆขาโป้งๆมันแข็งเอาเด้อบ่เบื่อเด้อพี่น้องเห็นเด้อ เชฟก็มันแข็งแดงง่ายให้อีก
หอมกว่าไม่แข้งแดงใหญ่นะพี่น้องเนาะแซ่บกว่า
มันอ่อนมันอ่อนกว่าอีก
แม่น
คนเฒ่าก็กินได้เห็นแล้วจับมากินแล้วเด้อบ่บ่ได้เบื่อเด้อ
อืม พี่น้องบางคนเพิ่นเพิ่นว่า เพิ่นบ่รู้เพิ่นว่าอืมแมงแคงนี่ก็กินได้บ่เพิ่นว่า
เพิ่นบางคนเพิ่นว่าบ่กล้ากินแม่มันเป็นสีดำๆ
อืม
เพิ่นบ่เคยกินเด้
ผักบงธรรมชาติ วิตามินหลาย ปลอดสารพิษ เก็บเอามาจากหนองสระอยู่ทุ่งนาเฮานี่แหละพี่น้อง มีแต่แนวแซ่บๆเนาะมื้อนี้ ปานนั้นว่าม่อนบ่กินไม้วิกว่ะ
เลือดมันวิกมันกลับมา
หล่นลงมาเป็นชายเลย
เอายาติดหัวติดแพทย์นี่ก็
อยู่โรงเรียนโรงเรียนเต็ก
เฮ้ยไม่วิกมากินเถอะ
หล่นลงมาตลอดโต๊ะจนขาวพี่น้องเลย
กิน
อยู่โรงเรียน โรงเรียนอยู่บ้านแหละ
คันเอาไม้ติ้วแห้งแตกไม่แห้งกินตัวเขา อืม เรากินปลาแดกแล้วล่ะ
กิน
อืม
ใครเนี่ย
บาดเช้าแล้วเนาะ
มันจะหอมกว่ามันแข็งง่าย
อืม
แจ่วก็แซ่บเนาะ
อืม
มันบ่มันบ่แข็ง
แจ่วตำแจ่วมันก็แหลกไว เข้ากันคักขนาดกินกับลวกผักบุ้ง ตำแจ่วมังเผ็ดดิบ
คนมา
ถ้าเบิ่งสวรรค์มื้อนี้สิติดจักคนสวรรค์
อืมอย่าว่าเราบอกพักเหรอ
ยัง
ยัง อืม แซ่บๆเนาะ
อืม เจ็บก็แล้วมันแข็งง่าย มันแข็งง่ายไม่ยังบ่ได้
ติดใจอืม
หรือจำมันมันบ่ซื้อแล้วบัดนี้จักมันนาน
ขัวหน่อไม้ก็แซ่บก้อยหนังก็แซ่บ ขัวมันแคนจิกก็แซ่บ
ยายว่าโอ้มักจำกินจำกินอันนี้โอ้แล้วแล้ว
อืมดูเห็นหัวบัดนี้
ไปใจมาแซวอะไรกินนั่นนี่ล่ะ ลูกผักลูกหญ้าเนี่ย
หากินตามไร่ตามนาเนาะ
ขวนไม้กิน
หากินอยู่ไร่อยู่นา
โควิดเราไปไสมาไสบ่ได้เนาะ ไปหาเงินหาคำบ่ได้
กินที่ที่แล้ว
หากินตามบ้านนอกคอกนาเรานี่แหละ กินอาหารแบบบ้านๆ กินง่ายอยู่ง่ายจ้ะพี่น้อง
บ่รับไปเลี้ยงในบ่เนาะพี่น้อง
อืม
ยังโสดเบิดสองเด้อ ยังบ่ทันแต่งงาน สำหรับคน <coughs> สำหรับคนที่ถามหั้นนะ สำหรับ เอฟ ซี ที่ถามว่าแต่งงานแล้วบ่วะคือเห็นไพ่ผูกแขน ยังบ่ทันได้แต่งเด้อ คือสาวสุกหั้นไปวัด
อืม
ไปเฮ็ดบุญ อืม หลวงพ่อเพิ่นก็เลยผูกแขนให้หั้นนะ ผูกแขนสองเบื้องว่าแต่งงาน
สำหรับอัน เอฟ ซี ที่ถามเนาะ เอฟ ซี ถามว่า อันสาวลาวเซโนอยู่บ้านใดเนาะพี่น้องเนาะอยู่บ้านสมพัฒน์วิไล เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง เผื่อบางคนก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้อง
ห่างจากตัวเมือง
ห่างจากอันตัวเมืองเซโนกะ
แปด สิบแปดแล้ว
สิบแปดลักเนาะพี่น้องเนาะ โละเนาะ ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ในเด้อพี่น้อง
กดแชร์ ให้ยายหวาดิเด้อ <laughs> ยายหวากินความมันแข็งเหมือนโอ้ยของโปรดเลย
ของมากคน
เออ
ฝาก เอฟ ซี เบิดทุกคนช่วยอั่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องสาวลาวเซโนแหน่เด้อ
ติดตามสาวซุกได้คือเก่าเนาะพี่น้อง ทางช่องสาวลาวเซโนนี่แหละพี่น้องเลย
ติดตามสาวสุกได้ที่ช่องสาวลาวเซโนนี่แหละ เวลาว่างๆสาวสุกก็สิมาถ่ายคลิป มาถ่ายคลิปนำน้องๆ
คิดแล้วบ่
ลาวบ่มัน
เอาลงเจอกันได้เราบอกกันนะ
อืมครับ อืม
ขอบคุณพี่น้องที่รับชมจนจบคลิปเด้อจ้า พี่น้องมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย